โอเคสวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ผม มาอยู่ แถวแถว เขาเรียกว่าหาง
รอบอ่าง
รอบอ่างเป็นส่วนหางของอ่างดอกกายใช่ไหมคุณพี่
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคทักทายอย่างเป็นทางการสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ พี่กัญญาพรนะคะ เป็นเจ้าของ วัวค่ะ
ครับเป็นเจ้าของฟาร์มนี้นะฮะ
ค่ะ
พิกัดตรงนี้ เรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้คือหมู่บ้านหมู่
หมู่บ้าน
1 วังกะลอกค่ะ
ครับตำบล
ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองค่ะ
ครับผม คุณพี่อาชีพหลักทำอะไรครับ
ที่ทำงานบริษัทด้วยค่ะแล้วก็คือตัวนี้ก็คืออาชีพเสริม
ครับ ครับ
ค่ะ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับผม
วัวชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 2 ปีกว่าค่ะ
ครับ2ปีกว่านี่คือ เรียกว่าชุดนี้แสดงว่าเลี้ยงมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงเล็กน้อยค่ะ เป็นแบบ ไม่ได้ มัน เราเลี้ยงต่อยอดนะคะ เราไม่ได้เลี้ยง ก็คือลูกออกมาเราก็เลี้ยงทอด ๆ ๆ ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือเลี้ยงต้นน้ำ
ใช่ค่ะ
ครับผม ขยายพันธุ์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ลูก ตัวไหนที่ไม่อยากเก็บไว้ก็คือขายออก
ใช่ค่ะ
ไปเจอตัวไหนสวยๆก็คือซื้อเข้า
ซื้อเข้า ใช่ค่ะ
ผมเห็น
เริ่มจาก
มีพ่อคุมฝูง
ใช่ค่ะ พ่อคุมฝูงตัวนี้คือเป็นตัวที่ 2 ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะตัวแรกเขาใหญ่มาก แล้วก็ลักษณะไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไร ตอนแรก
อืม
คือมีขาเจ็บเราก็เลยไม่เอาไว้
ปล่อยออกไปแล้วเอาตัวนี้เข้ามาแทน
ค่ะปล่อยออกไปก็ได้ตัวนี้เข้ามาก็ประมาณเกือบปีกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
<coughs> ตัวเอาตัวพ่อพันธุ์ก่อนนะครับได้มาจากไหนครับ ผมเห็นลักษณะเขาดีนะ
ตัวพ่อพันธุ์ ก็คือซื้อจากพวกกันค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ จ้ะ
ไม่เป็นไรครับราคาบอกได้ไหม
จ้ะ อยู่ในราคาที่ค่อนข้างไม่สูงเท่าไร อยู่ประมาณ 7-8 หมื่น ค่ะ
อืม เอ่อ
เพราะว่าเราซื้อพ่อเด็กมาไม่ใช่ว่า เหมือนเราซื้อเลือดเต็ม คือของเราคือเลือดเต็มร้อยนะคะ แต่ว่าเป็นพ่อเด็ก
อะฮะ
เราซื้อตั้งแต่เด็กๆก็คือราคาไม่สูง
ครับ มาเลี้ยงโตที่นี่แล้วก็ใช้เป็นพ่อคุมฝูงของที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว ในคอกเราเนี่ยมีประมาณกี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณที่ 13-14 ตัวค่ะ
13-14 ตัวเป็นลักษณะ เลือดร้อย
เกือบ เกือบ เกือบค่อนข้าง
มี ไหม แต่ผมว่ามันใกล้เคียงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่เราก็ไม่เคยตรวจสอบขนาดนั้นนะคะ
หมายความว่าคือไม่ได้ไปจด
อืม
F ไม่ได้ไป คือเขาเรียกยังไงภาษาวัวคือเลี้ยงแบบ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติเลี้ยงแบบคอกบ้านๆไม่ได้ทำเป็น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ๆเราไม่ได้ถึงแต่ก็ทำวัคซีนทำอะไรปกติค่ะ
ครับ ครับครับไม่ได้เป็นทำธุรกิจแบบฟาร์ม
อา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะไม่ใช่ค่ะ
อะไรขนาดนั้นนี่คือเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะๆก็คือเป็นเอาไว้ดูเล่นสวยๆงามๆเนาะ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
ก็คือ มีไก่มีอะไรพวกเนี้ยค่ะก็
บอกได้เลยครับพี่น้อง ครับคอกนี้สวย
ค่ะ
มีเทาโบ๊ทอยู่ตัวหนึ่งนอกนั้นแดงทั้งคอกเลยครับเนี่ยครับ
ค่ะแล้วก็มีจะออกลูกอีกหนึ่งก็เลยเอาไปแยกไว้ต่างหาก
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ๋อผมเห็นที่เขาพักผ่อนอยู่มุมนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผม <coughs>
ก็คือเราก็ทำเป็นแบบ ครัวเรือนเนาะเหมือนอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็คือเกษตรในครัวเรือน
ครับ ครับ ครับ
เล็กๆค่ะ
ครับนี่ก็ไม่ถือว่าเล็กเท่าไรนะครับวัวแต่ละตัวนี่ก็ ราคาหลายตังค์นะครับเนี่ยครับ แต่คุณพี่เขาบอกว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับก็แล้วนึกยังไงอะถึงมาลงที่วัวครับ คิดอะไรอยู่
ก็ชอบเป็นคนชอบพวกสัตว์พวกประมาณเหมือน สุนัขอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่คือที่จะไม่เลี้ยงก็คือสุกร
ใช่ๆผมเห็นเลี้ยง อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเราเอามาเลี้ยงตามนี้เขาก็ จะกินๆๆกับการเกษตรที่รอบข้างของเราหมด
ครับ
เป็นเหมือนพวก หมูป่าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลี้ยงยากดูแลยาก
อืม เสียงดังด้วยกลิ่นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องจัดการดีๆแต่
ค่ะแต่อันนี้เราก็กำจัดกลิ่นคือมูลของสัตว์
ครับ
เราก็มีการเอาไปทำปุ๋ย
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยใช้เองหรือเอาไปทำขาย
ใช่ค่ะใช้เองค่ะ
เอาไปใช้เอง
ใช้เอง
แสดงว่ามีสวนอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมันเป็นสวนที่เราดูแลให้กับ ผู้มีพระคุณน่ะค่ะ
อ๋อครับผมครับผม แล้ววัวเนี่ยครับ ไปซื้อจากที่ไหนแล้วไปขายที่ไหนครับ
อืม ก็พี่ก็ไม่ค่อยรู้นะกับการที่ซื้อมาแล้วก็กับการที่ขายไปเพราะว่า ตัวพี่เองไม่ได้ไป คือเขามีคนมารับเวลาที่เราจะขายอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปที่ไหน
อ๋อเป็นนายฮ้อยหรือว่าเป็น
ค่ะ ใช่ๆประมาณเนี้ยค่ะ
หรือว่าเอาไปขายที่ตลาดโคกระบือหรือเปล่า
พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็เราก็บอกว่า
อะฮะ ครับไม่เป็นไร ครับ
เพราะเราก็อยู่ละแวกนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ออกไปตามตลาดอะไรมากมายค่ะ
ครับ ครับแล้วตอนซื้อก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเขาก็บางทีก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอามาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นแบบนั้น เออเหมือนซื้อผ่าน social ประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ <coughs> ตรงนี้ผมเห็นตอนเย็นนี่คือพี่น้องลืมบอกพี่น้องนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเย็นและใกล้ค่ำแล้วก็คือ ได้ต้อนวัวที่เอานำออกไปเลี้ยงตามทุ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้อนวัวมาที่คอกแล้วผม สอบถามว่าช่วงเย็นเนี่ยฮะที่ต้อนเขาเข้ามาเนี่ยของคุณพี่เนี่ยได้เสริมอะไรให้เขาไหมพวกอาหาร
ก็เป็นรำเป็นอาหารเม็ดค่ะ
อ๋อมี
มีค่ะยังมีบ้างมีบ้างค่ะ
อยู่ใช่ไหมครับ อ๋อครับครับครับ
ก็คือเขาเข้ามาก็คือก็จะมีปกติก็มีหญ้าแห้ง
ครับ
ก็มีอยู่
มีหญ้าแห้ง
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นอาหารผสมก็คือกากน้ำตาล
ครับ ครับ อือฮึ
กับอาหาร
ครับ
เหมือนอาหารสุกรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ก็มีข้าวโพดมีอะไรมั่งที่ว่าเขา
ครับครับ
สุก คือเรา เหมือนประมาณว่าเราก็เปิดดูจากยูทูบมั่งอะไรมั่งนะคะ
ครับ ต้นทุน ในการดูแลเขาเนี่ย นอกจากหญ้าแล้วก็คือจะมีพวก นอกจากหญ้าสดแล้วคือจะมีหญ้าแห้ง
ใช่ค่ะ
ฟาง
ใช่ค่ะ
อาหารเม็ดอาหารเสริมพวกรำ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนตอนนี้เรามีอยู่10กว่าตัวเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งคุณพี่ได้คิดไหมว่าเขาหมดไปกับเขาประมาณเท่าไร
มันจะใช้จ่ายไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราปกติเราก็ปล่อยธรรมชาติเราก็เลี้ยงธรรมชาติอันนี้คือแค่เสริมสมมุติว่าถ้าเป็นพวกหญ้าแห้งเราก็ซื้อก้อนหนึ่งไม่กี่บาท
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ มันก็อยู่ได้นาน
ครับเมื่อกี้ ต้นคลิปคุณพี่บอกว่างานประจำคือพนักงานบริษัท
ใช่ค่ะ
แล้วใครดูแลให้ครับ
อ๋อเป็นคนที่บ้านค่ะ
เป็นคนที่บ้าน
อา ค่ะ
ดูแลให้
ใช่ค่ะ
โดยที่คนที่บ้านเนี่ย คอยออกต้อนออกไปเลี้ยง
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนตัวเองก็ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัทค่ะ
โอเคก็ ประมาณว่าคือ คนเลี้ยงจริงๆเป็นอีกคนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะถ้าพี่เป็นดูแลเฉย
คือผมกำลังจะสื่อว่า ถ้าคุณพี่เลี้ยงเองแล้วก็ทำงานบริษัทด้วยมีเวลาให้เขาเหรอครับ
ๆไม่ ใช่ค่ะ พี่ก็
เจตนาก็คือว่าถามเผื่อคนที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยเขาจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการเลี้ยงว่าเออเขาทำงานบริษัทด้วยถ้าเขาอยากจะเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมด้วยเนี่ย เขาจะทำได้ไหมเขาจะมีเวลาไหมคืออยากให้คุณพี่แนะนำจุดนี้ครับ
คือเหมือนเรามี 2คนใช่ไหมคนในบ้านเราก็ทำงานบริษัทเสีย1คน
ครับ ครับ
อีกคนก็คือ ตรงเนี้ยคืองานบริษัทมันก็ คือยืนพื้นไงคะ
ครับ
ใช่เงินก็เข้าตรงนั้นตลอดเพราะ1คือวัวเราไม่ได้ขายออกตลอด
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ได้มีรายได้ที่ว่าทุกวัน
ครับ
แต่อันนั้นพี่ก็มีรายได้ของพี่ทุกเดือน
ครับผม
ก็คือจะได้มาจุนเจือกับ
อาครับ
ลักษณะนี้ได้ค่ะ
ครับตรงนี้ก็เป็นรายได้รายปีหรือว่าถือว่าเป็นเงินเก็บไป
ใช่ค่ะ
ครับมูลค่าไม่น้อยนะครับตรงนี้เพราะว่าวัวคอกเนี้ยสวยมากนะครับวัวคอกนี้สวยๆทั้งนั้นเลย
<chuckles> แต่ก็ถ้าไม่จำเป็นพี่ก็ไม่ขาย
ครับผม
ค่ะเพราะว่า พี่มีความสุขกับการที่ว่าเรากลับจากทำงานเหนื่อยๆมาแล้วเราก็ได้เห็นเขา
ครับ
กับการที่ว่ามีสุนัขมั่งมีไก่มั่งมีฝูงวัวบ้าง
ครับ
ก็เหมือนเราก็พูดคุยกับเขาเป็นปกติ
ครับ
ค่ะ
โอเคอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งผมเห็นเป็นก้อนเกลือแร่ใช่ไหมครับอันนั้นคือไว้ให้เขา
ใช่ค่ะ
เป็นเสริมเป็นพวกแคลเซียมเนาะ
ก้อนเกลือแร่ก็หนึ่งก้อนนี่มันก็จะอยู่ได้เป็น เดือน2เดือนเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วราคาก็ไม่ได้สูง
ก้อนหนึ่งต้นทุนกี่บาทครับ
เออมันมีหลายราคานะคะ
ครับ
แล้วแต่ว่าน้ำหนักของก้อน
อ๋อครับผมหาซื้อได้ที่ไหนครับคุณพี่
ค่ะ อืมตัวนี้พี่ซื้อมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อครับ
เป็นร้านขายยาที่เกี่ยวกับ
ๆผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์
เขา ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ โอเค
อืม
เอาล่ะครับเดี๋ยวอยากจะให้คุณพี่เนี่ยฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ที่คิดอยากจะเลี้ยงอยากจะลงทุนตรงเนี้ยคุ้มไม่คุ้มบอกได้เลยครับ
ถ้าเป็นพี่นะคะพี่ว่าสำหรับพี่พี่คุ้มนะคะแต่ก็อยากเชิญชวนให้ผู้มี คือว่างงานหรือว่า ทำธุรกิจหลายๆอย่างถ้าสนใจ ก็ลองดูค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นรายได้เสริมภายภาคหน้านะคะ
ครับครับ
เพราะว่าตัวพี่เองพี่ก็อย่างที่พี่บอกตั้งแต่ต้นว่าพี่ทำงานบริษัทเนาะแล้วก็
ครับ
คนที่บ้านพี่ก็มาเลี้ยงวัวหรือว่าทำการเกษตรมีไข่มีไก่พี่ก็มีไก่ไข่กินเองนะคะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้เยอะแต่ว่าสมมุติว่าพี่มีอยู่ประมาณ7-8ตัวพี่ก็ไข่ก็ออกทุกวันทุกวันพี่ก็ได้กินไข่
ครับ
ค่ะ
อา
ก็เป็นเหมือน อยู่ในอะไร
ก็คือมันจะเกื้อจุนเจือก็คือ
จ้ะจ้ะ
พูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละเนาะ
คือเราก็ต้อง ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยเพราะช่วงนี้
ครับแต่งานบริษัทนั้นก็คือเป็น รายได้หลักประจำวันประจำเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะเป็นรายได้ประจำปีเพราะว่าวัว1 ปีเนี่ยออกลูกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนที่ชอบเราก็เก็บไว้ตัวไหนที่ไม่ชอบเราก็ขายออกไปแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ ก็เหมือนเป็นการต่อยอด
ครับผม
หนึ่ง
ครับผมวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ความคิดดีๆจากคุณพี่มาก
เนาะ ค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะผมกลัวเดี๋ยวภาพออกมาไม่สวยเดี๋ยว
<chuckles>
ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ